เม็ดทรายนับไม่ถ้วนจำนวนทราย คนทั้งหลายนับไม่ถ้วนในคุณค่า ทรายจะแกร่งเพราะผ่านกาลเวลา คนจะกล้าเพราะผ่านความอดทน สวัสดีค่ะ วชิราภรณ์อุณหประเสริฐกุลค่ะ ค่ะ ก็จะพูดไม่ออกเลยนะคะ ถ้าไม่ได้ขอบพระคุณบุคคลที่ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณท่านหนึ่งเลยนะคะ ก็คือคนที่แนะนำเราเข้าสู่ธุรกิจ M-Star นะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ ให้เภสัชกรธนสิทธิ์พรศิริกุลนันท์ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าได้รับเกียรติสุดๆเลยนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาวันนี้นะคะ ก็สำหรับหลินนะคะ ปัจจุบันหลินทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับ Electronic Document ใครรู้จัก e-doc ไหมคะ Electronic Document เป็นการแปลงกระดาษนะคะ ให้เข้าสู่ไฟล์ดิจิตอล ถ้าเกิดสมมติเรามีกระดาษเป็นหลายๆล้านหน้าเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะหามันไม่เจอถูกไหมคะ บริษัทหลินเนี่ยก็ทำหน้าที่ไปทำกระดาษละล้านหน้าเนี่ยให้เข้าไปอยู่ในคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ค้นหาด้วยโปรแกรมคล้ายๆ Google นะคะ ประมาณล้านหน้าเนี่ย1 เดือนก็ทำเสร็จนะคะ นี่คือสิ่งที่บริษัทเราทำนะคะ หลินก็เปิดมาประมาณ 5 ปีแล้วนะคะ ก็เวลาเราไปเลี้ยงรุ่นอะไรเงี้ย เพื่อนๆก็จะชอบแบบตื่นเต้นว่าเฮ้ยหลินแกเป็นเจ้าของบริษัทโปรสแกนจริงๆหรอนะคะ เวลาเลี้ยงรุ่นเนี่ยหลินก็จะบอกเฮ้ยก็จริงดิ ยื่นนามบัตรให้ก็เป็น MD นะคะ เพื่อนๆก็จะตื่นเต้นว่าเฮ้ยแกมีพนักงานเป็นร้อยเลยหรอ เฮ้ยแกเปิดได้ยังไงเนี่ยอะไรนะคะ หลินก็รู้สึกว่าพูดตรงๆก็คือเราก็รู้สึกภาคภูมิใจแหละ ที่เราสามารถเป็นเจ้าของบริษัทที่มีขนาดใหญ่ในขณะที่ว่าเราก็ยังเด็กอยู่นะคะ ถามว่ารายได้ที่ได้จากโปรสแกนนะคะ ก็ได้ในระดับหนึ่งนะคะ ที่เราก็ถือว่าเราอยู่ได้อย่างสบายๆนะคะ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่หลินรู้สึกกับตัวเองตลอดนะคะ เวลาจะนอนเนี่ยนะคะ หลินรู้สึกว่า คือเราเหมือนเราชีวิตเราไม่ค่อยมั่นคงอะค่ะ คือเหมือนธุรกิจที่หลินทำอยู่เนี่ย มันเป็นลักษณะของธุรกิจแปลงกระดาษเป็นดิจิตอลถูกไหมคะ นั่นหมายความว่าเปรียบง่ายๆเหมือนคล้ายๆหลินกำลังขายกล้องฟิล์ม วันหนึ่งเนี่ยกล้องของโลกใบนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นกล้องดิจิตอลถูกไหมคะ แต่หลินก็ยังขายกล้องฟิล์มอยู่นั่นแหละ วันหนึ่งกระดาษมันอาจจะหมดไปจากโลกแล้ว คนเขาใช้อีเมลกันหมด คนเขาใช้ workflow กันหมด แต่หลินก็ยังทำธุรกิจสแกนเอกสารอยู่ นั่นหมายความว่ารายได้ของหลินเนี่ยมันก็จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆถูกไหมคะหลินก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราคงไม่สามารถทำโปรสแกนอย่างเดียวได้แล้วแหละนะคะเราคงควรจะหาอะไรทำเพิ่มเติมอ่ะเหมือนเป็นยางอะไหล่ให้ชีวิตเราอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลินก็เลยเริ่มพยายามค่ะพยายามค้นหางานที่มันจะเป็นงานที่2เพิ่มเติมจากโปรสแกนนะคะหลินก็เคยมีโอกาสอ่านหนังสืออยู่เล่มนึงค่ะชื่อ Rich Dad Poor Dad นะคะก็คือพ่อรวยสอนลูกนะคะที่เมื่อกี้คุณหนุ่มเอาขึ้นมาให้ดูนะคะหลินก็เคยอ่านหนังสือเล่มนั้นเหมือนกันนะคะแล้วในหนังสือเล่มนั้นอ่ะเขาก็เขียนไว้ว่างานในโลกใบนี้นะคะมันประกอบด้วย4งานค่ะไม่ว่าจะเป็นช่างทำผมคุณครูสอนดำน้ำคุณครูสอนเปียโนนู่นนี่นั่นนะคะทุกอาชีพนะคะ ก็คือจัดอยู่ในแค่4อย่างนะคะคือแยกประเภทได้ง่ายๆอย่างนี้นะคะงานแรกนะคะชื่อว่า employee คือเป็นลูกจ้างวันนี้ถ้าเราไปทำงานเราจะได้เงินเดือนถ้าเราไม่ไปทำงาน3วันเราจะได้ซองขาวถูกไหมคะอันนี้คืองานแรกงานที่2คือ self employed ก็คือ small business คล้ายๆที่หลินเป็นอยู่คือวันนี้เราเป็นเจ้าของกิจการขนาดเล็กเราคือสาเหตุของรายได้ไม่มีเราเงินไม่มีเหมือนกันถ้าไม่มีหลินคนหนึ่งนะคะโปรสแกนก็ไม่สามารถรันด้วยตัวเองได้นี่คืองานที่2งานที่3นะคะชื่อว่า business owner นะคะคล้ายๆนะคะคุณเจริญเจ้าของเบียร์ช้างนะคะวันนี้คุณเจริญเนี่ย set up บริษัทเบียร์ช้างเรียบร้อยละคุณเจริญบินไปเที่ยวต่างประเทศทุกคนยังเปิดเบียร์กินคุณเจริญเงินไหลมาเทมาคุณเจริญไม่อยู่ในประเทศไทยแต่บริษัทคุณเจริญยัง make money ให้คุณเจริญไม่รู้จบนะคะนี่คืออีกงานหนึ่งและงานสุดท้ายคือ investor สมมุติเรามีเงินสักเป็นแสนล้านเป็นหมื่นล้านก็ได้นะคะ เราไปสร้างตึกตึกหนึ่งนะคะริมถนนวิทยุชื่อตึก All Season Place เราไม่อยู่แต่ตึกเนี้ยยังคง make money ให้เราต่อนะคะไม่รู้จบเราตายลูกเราได้ลูกเราตายหลานเราได้ที่หลินพูดมาให้เพื่อนๆฟัง4งานเนี่ยเพราะหลินอยากจะบอกว่ามันมีงานอยู่2งานค่ะที่มันน่าทำสุดๆมีเสน่ห์น่าพิศวาสมากๆคืองาน business owner กับ investor เหตุผลเหรอคะทำไมมันถึงน่าทำรู้ไหมคะ เพราะว่ามันสามารถหยุดทำแล้วยังคงมีรายได้ไงคะ คือมันทำแล้วมันสามารถเสร็จได้แต่หลังจากเสร็จเนี่ยมันจะ make money ให้เราไม่รู้จบได้นี่คืองานที่เขาเรียกว่า passive income ซึ่งหลินเนี่ยเคยอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วหลินก็ถามกับตัวเองว่าเฮ้ยถ้าหลินจะทำอะไรเพิ่มจากโปรสแกนอีกสักอย่างนะงานที่หลินจะทำอ่ะหลินอยากทำเป็นงาน passive income คือหลินไม่อยากทำงานที่หยุดทำไม่ได้อ่ะเพราะหลินก็29แล้วนะคะหลินก็ทุกวันนี้หลินก็ขี้เกียจตัวเป็นขนนะคะคือเพื่อนๆมีใครขี้เกียจตัวเป็นขนเหมือนหลินไหมคะ คือถ้ามีหนังเกาหลีให้หลินสักเรื่องนึงนะคะแล้วก็มีผ้านวมนิ่มๆนะคะแอร์เย็นๆนะคะหลินก็สามารถที่จะซุกตัวในผ้าห่มนะคะแล้วก็ดูหนังเกาหลีทั้งวันทั้งคืนพร้อมกับเลแล้วก็เป๊ปซี่นะคะคือหลินไม่อยากทำงานน่ะนะคะแล้ววันนี้หลินรู้สึกว่าเฮ้ยขนาด29ยังขี้เกียจขนาดเนี้ย39จะขี้เกียจขนาดไหน แล้ว49ล่ะคะ แล้ว59ล่ะคะคือเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะยังไม่ยอมรับว่าตัวเองขี้เกียจก็เช็คง่ายๆนะคะ เกลียดวันอาทิตย์เย็นหรือเปล่าคะ แล้วชอบวันศุกร์เย็นหรือเปล่าถ้าใช่นะคะแสดงว่าทุกคนในฮอลเนี่ยขี้เกียจเหมือนหลินแหละ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าทุกคนเนี่ยเป็นเหมือนหลินนะคะ คือเราคงไม่อยากทำงานไปตลอดชีวิต เกิดมาชีวิตหนึ่งคงไม่ได้อยากจะเกิดมาเพื่อทำงานหาเงินมากินข้าว แล้วก็ทำงานหาเงินมากินข้าว แล้วก็วันเวลาก็ล่วงเลย แล้วเราก็ตายจากโลกนี้ไปถูกไหมคะ เราคงอยากจะทำงานเนี่ยให้มันเสร็จ และหลังจากเสร็จเนี่ยเงินมันไหลมาเทมาไม่รู้จบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่หลินจะทำควบคู่กับโปรสแกนเนี่ยหลินอยากทำงานที่มันเป็น passive income อะค่ะ แต่หลินมานั่งถามตัวเอง เฮ้ยหลินจะเอาปัญญาที่ไหนไปเป็นคุณเจริญอะ เจ้าของเบียร์ช้าง หลินจะเอาปัญญาที่ไหนไปเป็นเจ้าของตึก All Season Place คือมันน่าทำจริงๆนะ แต่มันต้องใช้เงินเยอะ มันเหมือนคล้ายๆว่ามันไม่ใช่พื้นที่ของคนที่จะฐานะปานกลางเหมือนเราอะมันเหมือนคล้ายๆมันเป็นพื้นที่ของคนรวยมีฐานะอยู่แล้วอะค่ะ แต่หลินอ่านในหนังสือเล่มนี้นะคะ อ่านไปจนถึงบรรทัดหนึ่งเขาบอกว่า เฮ้ย แต่มันมีธุรกิจอยู่ตัวหนึ่งนะ ที่มันสามารถหยุดทำแล้วมีรายได้ แล้วไม่ต้องใช้เงินลงทุนเยอะ รู้ไหมคะ ว่าหนังสือเล่มนั้นเขาเขียนว่างานอะไร มันคือธุรกิจเครือข่ายค่ะ คือหลินไม่ได้โม้นะคะ ไปซื้ออ่านได้นะคะ มันเป็นเรื่องจริง คือหลินอ่านปุ๊บเนี่ย หลินรู้สึกเลยว่า เฮ้ย เราอ่ะมีทางรอดละนะคะ คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานตลอดชีวิตละ เราสามารถหยุดทำแล้วมีรายได้ได้ละนะคะ เพราะว่ามันมีธุรกิจเครือข่ายเป็น choice หนึ่งแล้วเป็น one choice ของเรานะคะ แต่พูดถึงธุรกิจเครือข่ายค่ะเพื่อนๆ เป็นไงบ้างคะ สำหรับเพื่อนๆ ธุรกิจเครือข่ายน่าทำไหมคะ ในมุมมองของพวกเรา สำหรับหลินนะคะ หลินอยากหยุดทำแล้วมีรายได้ แต่หลินไม่อยากทำธุรกิจเครือข่ายอะนะคะ หลินมีประสบการณ์นะคะ กับธุรกิจเครือข่ายนะคะ ที่เคยทำมาแล้วนะคะ แต่ก่อนนะคะ ย้อนไปนะคะ มานั่ง time machine ย้อนเวลาไปนะคะ เมื่อ 8 ปีที่แล้วนะคะ หลินอยู่ที่นี่ค่ะ ธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ หลินเป็นเด็กบ้านนอก เพราะหลินเรียนวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ หลินต้องอยู่ที่เนี่ย 4 ปีเต็มนะคะ เพื่อนหลินนะคะ ก็ชวนหลินไปนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเพื่อนหลินชวนหลินไปทำเครือข่ายยักษ์ใหญ่จากอเมริกาตัวหนึ่งนะคะ